สำบายดีพี่น้อ
เอ้า
ง เอาไม่ยังเอาคือไหวงามแต่บุ้ยไม่ยังละเจ
เบิ่งทีมงาน
บูฟังทีมงานมาแต่ไสล่ะ
ที่บ้านแพงนี่แหละค่ะ
เอาคนบ้านแพงเป็นหน้าตาจั่งซี้บ่
ก็คนบ้านแพงอะแหล้วบ่ได้มาหลายปีแล้วเด้10 กว่าปีแล้วเด้
เอาแต่นครพนมเพิ่นว่าจั่งซี้อยู่บ่
ไหน อันก็บ้านแพงก็บ่จั่งซี้ล่ะ
อันแนวจั่งซี้บ่
หมอบ่หาแนวใดอันแนวละโคราชโอดอันเมืองเลย
เอาที่แรกคือว่าอันแนวซั่น
หือ
เว้าขึ้นที่แรกคือว่าคนมันแพงอันแนวคือว่าซั่น
<laughs> เออ คนบ้านแพงจ้าสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้คนเบิ่งหลายคักคลิปแม่ติ่งอะ
<laughs> มันคืนมันอันนั้นมันบ่ได้
บ่
มันอัน
เออ
พี่น้องเบิ่งหลายบ่ลูก
มันเน็ตมันบ่ได้
แม่นค่ะ
เน็ตบ่ได้มื้อนี้เน็ตมันได้
เน็ตเน็ตแม่นเมื่อวานนี้บ่ได้เลยค่ะ
มื้อนี้จวดจ้าดเลย เออมื้อนี้จวดจ้าดอยู่ แต่ว่าค่ำมาจักสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็ไคแน่พอได้เริ่มได้อยู่
<laughs> มื้อนี้จวดอยู่มื้อนี้
จวดเนาะ
วันนี้
เออ
เน็ตจวดอยู่มื้อนี้
อันนี้ห่างจากบ้านแพงเท่าไหร่บ่ห่างจากอำเภอบ้านแพงก็ประมาณสัก20-30 โลนี่แหละ
บ่ได้ค่ะ
แถวเนี้ย พี่น้องฝั่งซ้ายฝั่งลาวก็ที่มาหลายเด้มื้อแลง
อืม
ส่วนทางบ้านแพงบ่ได้มาโดนแล้ว
โอ้10 ปีแล้วแม่นบ่คะ
โอ้ยมัน
เข้า10 ปีแล้วละ
เขา10 ปี10 กว่าปีไปพุ่นละล่ะ
มีแต่จูนบ่ได้มาก็สิ
เพราะว่าเราบ่ได้มาแต่โดนอีหลี
เอ้าเคยมาลำบึงโขงหลงเนาะบึงโขงหลงเคยมา
แต่ปีใดแต่เป็นเด็กน้อย
บึงโขงหลงก็ตั้งแต่พ่อใหญ่อ้วงบ่ทันตายพู้นนะ
<coughs> แม่น
อืม
10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วล่ะบึงโขงหลงแล้วก็โซนทางอุเทนเคยมาบ่อิตาพานศรีสงคราม
อืม
อำเภอนาทมโซนทางนี้ขึ้นมาทางขึ้นมาสุดก็มาศรีสงครามแต่เกียแต่ว่าสุดสาวอีหลีก็อำเภอบ้านแพงละสุด
อืม
มีรถทัวร์เด้สายกรุงเทพบ้านแพงเด้ถือว่าเป็นสายยาวแถวนี้
จอด อ๋อ
บ้านแพง กรุงเทพจังซี่อุดรบ่เป็นตาไปซื้อบ้านที่ดินอยู่หั่นบ่เป็นตาซื้อ
เป็นหยัง
อุดรบ้านแพง
บ้านแพงบ้านแพงไหมคะแม่ติ้ง
<laughs> บ้านแพง เอออุดรบ้านแพงอะติด
ก็ว่าไป
ค่ะ
ท้ายรถตู้รถบัส
มันเล่นมุกค่ะ
บ่เป็นตาซื้อตอนนั้นบ้านแพง
อืม
อุดรบ้านแพง
ก็สมเป็นพิธีกรอยู่
สิมีเส้น <laughs>
ไหวพริบต้องมีด้วยค่ะ
โอ้ย อันอย่าซักเถาะเอาทิมฮอรถเอาทิมรถกับมันอีดำปานนั้นน่ะ
อันปูใส่อันขี้ดินคืนนี่
ฮะ
บูใส่กิน
ที่ดินหูดังเป็นซอพุ่นละ
ทีมงานเราก็จวดจ้าดแล้วพี่น้องทีมงานเวที
สร้างเขาเดียวสร้างสนามแบบนี้นะ
เออเพราะว่าเดินดีมันสนามดี
ดูดิ ไอ้ประธานห้างเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เอาอันล้อรถเลย
<coughs> ไส
ปูนล้อรถหน้าเวทีนะอันนี้อันยับเข้ามาอีก
<coughs> หยับมาให้เพิ่น
เออ
ห่าเพิ่นได้คนหลาย
ก็กันไว้คนหมื่นเนาะ กันไว้พื้นที่คนได้หมื่นคน
คนหลักหมื่น
เออ
เพิ่นเปิดขายบัตรไปก่อนแล้วแม่นบ่
เปิดแล้วเปิดขายบัตรแข็งแล้ว พิมพ์มา 8,000 ใบน่ะ
หมดแล้ว
บ่ <laughs> พิมพ์มา
เอ้า
8,000 ใบบ่ได้ขายบ่ดอก
อ่า
จัด
เท่าไหร่คะ
บัตร120 บ่
บัตรหน้างาน หน้างาน 140บ่
หน้างาน 140 บาท
แต่ว่าบัตรแข็ง120
120
บัตรแข็ง120
<coughs>
มื้อนี้ก็ อัญญะค่ะพี่น้อง
อันเนี้ย
สังกะสีแตก
เพราะว่าบ่ได้มาโดนเด้
ค่ะ
พี่น้องฝั่งลาวก็นี่ย่างขวมเชียนหลังนี่ไปก็ทงนาทงหนึ่งก็สิ
อืม ก็สิคิดฮอดเราเนาะ
เออ มาเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวเด้อบ่ได้มาง่ายๆเด้นี่
เราบ่ได้มาโดนแล้ว เออบ่ได้มาง่ายๆบ่ได้มา โดนแล้วเป็น10 กว่าปีแล้ว
แม่น มาเด้อมาเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ
ถามไปประธานห้างเพิ่นว่า โอ้ยติดตามสาวน้อยตั้งแต่อยู่ในคุกเขาว่ากูสิ หม่นคุกออกมาเบิ่งสาวน้อยอยู่ว่ะ
ได้มาแล้วค่ะ
โดนเปิด
เพิ่นมักแรงบ่
มื้อนี้เพิ่นจัดเองเพิ่นจัดเองเนาะ
สุดยอดค่ะประธานค่ะ
จ้า อาจารย์เพิ่นเอาน้ำใส่เอาถังใส่น้ำให้
โอ้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปเอาน้ำไว้ก่อน
<laughs>
ขอไป
โอ้ยสุดยอดอีหลีค่ะแม่ตี้พอ
สุดยอดสุดยอด
เว้าแบบนี้ เงืด
<laughs> พ่อยุทธเลาเว้าได้ทุกแนว
แม่น
ม่วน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 ล่ะม่วนม่วน นั่นจั่งซั้นแหล้ว ยังอยากเว้านำอยู่ ยังหันหน้ามาเว้านำอีกอยู่
แม่น ค่ะขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ตอนนี้กำลังขึ้นเวที
จวดจ้าดจวดจ้าดล่ะทีมงานเรา
ขอบคุณแล้วก็ ผู้สนับสนุนนะคะก็คือกดตาไหลเบียไหลเบียเพื่อทางไหลไปทั่วโลก150ไม่มีลิมิตหรือเป็นแล้วเราก็จะยังไม่อะไรนี้นะตอนนี้ยังเสียง คือด้วยขายที่2 ล้านนะคะ200 ล้านไฟนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าโอ้มันยังเป็นของเราก็มีสวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้แบบ บ่เข้าเด้อค่ะเน็ต
บ่ไปแม่ก็ได้ลบถิ้ม สองคลิปพู้น
เมื่อวานยังได้ประมาณ
<coughs>
3อยู่ค่ะ3คลิปได้3คลิปอยู่
แม่ลบถิ้มสองคลิป
ได้จั่งใดก็บ่รู้
แม่ลบถิ้มสองคลิปเพราะว่ามันโหลดบ่ได้ก็เลยลบเลย มันดึกแล้วเดะ
เมื่อคืนก็ไปไลฟ์อยู่พู้น
ไล่ได้บ่ล่ะ
ไลฟ์ได้อะค่ะแต่แบบไปเบิ่งบรรยากาศเอา
อยู่ไกลไกลแม่นบ่อยู่ไกลคนแม่นบ่
ไปแต่บรรยากาศ
คนมาหลายก็หั้ง
คนมาหลายก็บ่รู้
เน็ตก็หั้งแต่ช้า ได้หยังกินน้อทางนี้น้อ
บองแก้วปลาแดกครับ
ปลาแดกตอนบ่
ปลาแดกตอนอยู่ขั้วนั่นล่ะแซ่บๆว่า
ว้ายมันหอมเด้อ
หอมดี
อืม
เลยสิบอกไว้ประจำเที่ยวครับเขาเนี่ย
โอ้ยที่จวดแล้ว โอ้ยสถานที่มื้อนี้มันกว้างขวางล่ะ
แม่
ไปกั้งไว้เทิงได้ล่ะ
น้องเป็นติ้ง
ว่ามันลงต่ำๆนี่ลูก
คนละไปจ้า
ว่าปูได้สาดสองพับนึงติน่ะ
มาเต้นหมอลำอยู่นี่
เป็นหมอลำก็กว้างอยู่พุ่น เป็นหมอลำก็เอาไปพุ่นก็ได้ เธอก็เอาแนวนี้ก็ได้นี่ สิบ่ได้ปูสองพับนึงติมันน้อย
เอาลงมาก็ได้ เบิ่งนะคะพี่น้อง วางไว้ที่ตั้งไว้ที่ค่ะ
ดอกบักม่วง สะอ่อนแต่ดอกบักม่วงนี่มันดกคักแท้พี่น้อง งานเวทีเฮาจวดเอาฮอดบ่รออิหยังจวดอย่างเดียวพอยุทธชี้จุดให้แล้วก็จวดอย่างเดียว ฮะ สิบ่เที่ยงแล้วบ่แป้งเที่ยงไปลูก
บ่ายแล้วค่ะ
บ่ายแล้ว เที่ยงพะนะ บ่ายแล้ว
เออ บ่แห้งเด้อ
<laughs> เที่ยงพะนะแม่ติ้งว่าจนบ่ายแล้วพี่น้อง เอาแบกลาแบกนี่หม่องหนึ่งได้อยู่นี่ คิว งานเต้นก็ลงแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สักวันพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบาย ดีพี่น้อง
จะทายมาทางนี้สิซักผ้า
บูสิซักผ้าพะนะ โถ
ที่ผู้บังคับให้ซักพี่น้อง
บุ้ยไผล่ะเฒ่า
นุ่งเองซักเองเด้อพะนะ
<laughs> ก็ว่าไปแม่ติ้งบ่ได้บังคับเด้อ
ฉันไม่ได้บังคับกันนอนแต่แล้วแต่พี่น้องเป็นพยานเด้อ
<laughs>
กันสั่นก็สินอนแล้วบัดนี้
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง